มือ พระเจ้าประทานมือให้เรา มือ เพื่อสร้างสรรค์ มือ เพื่อรัก มือ เพื่อให้ มือ เพื่อช่วยเหลือ มือ เพื่อปกป้อง แต่มือของเรา เรากลับใช้มันผิดไป มือที่ถูกสร้างมาเพื่อสร้างสรรค์ กลับทำลาย มือที่ถูกสร้างมาเพื่อรัก กลับเกลียดชัง มือที่ถูกสร้างมาเพื่อช่วยเหลือ กลับปฏิเสธ มือที่ถูกสร้างมาเพื่อให้ กลับแย่งชิง มือที่ถูกสร้างมาเพื่อปกป้อง กลับทอดทิ้งกัน แต่พระเจ้ายื่นพระหัตถ์แห่งความรักมาสู่โลกที่กำลังพังทลายนี้ พระองค์ทรงสู้สิ่งทรงสร้างที่ล้มลงและโอบล้อมเขาด้วยพระหัตถ์ของพระองค์ แต่พวกเขากลับหันมาต่อต้านพระองค์และตอกตะปูตรึงพระองค์ไว้บนกางเขน พวกเขาเยาะเย้ยและด่าทอพระองค์ และพระเยซูพระบุตรองค์เดียวของพระเจ้าได้สิ้นพระชนม์ แต่พระองค์ทรงคืนพระชนม์และทรงพระชนม์อยู่จนถึงวันนี้ ตอนนี้พระองค์อยู่ท่ามกลางเรายื่นพระหัตถ์แห่งความรักต่อทุกคนที่มาหาพระองค์ แล้วคุณล่ะจะทำอย่างไร คุณจะมาหาพระองค์และวางมือของคุณไว้ในพระหัตถ์ของพระองค์หรือไม่ หรือคุณจะปฏิเสธพระองค์และหันหลังจากไป การเลือกอยู่ที่คุณ
Test, test.